เป็นวิญญาณผู้ชายอ่ะพี่เจ
วิญญาณผู้ชาย
อืม
เข้ามาได้ไง
โอเค เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าเขาพูดจริงเปล่านะลองฟังเขาก่อน
ครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาว่าตามพี่มา ปีเนี้ยขึ้นปีที่สามแล้วสองปีเต็มๆที่อยู่กับมึงมา
อืม
ครับ
แล้วก็ดูพฤติกรรมมึงมาโดยตลอดพูดจาไม่ค่อยเพราะหน่อยนะ
อืม
น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ยไม่กลัวเลย
อืม เป็นเจ้ากรรมนายเวร
แล้วเขาก็ มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่พี่ขับรถอยู่อะแล้วแบบพี่ก็สบถออกมาดังๆเลยอะว่าแบบ จะเอากูไปทุกอย่างเลยใช่ไหม
อืม
เอาไปสิเอาไปเลยเอาชีวิตกูไปเลยอย่างเงี้ย เข้าใจอีกป่าวะ
เข้าใจ
เออ
คือเหมือนน้อยใจตัวเอง
อ่าอะไรประมาณเนี้ยอยู่บนรถ
หรืออะไรบางอย่างว่ามันมีทุกอย่างถาโถมเข้ามา
ครับ
เออ
แล้วก็ตะโกน
ใช่แล้วสวัสดีคุณเจ้ากรรมนายเวร
ก็เลยเข้ามา
ปิ้ง <laughs> คือเขาว่าอยู่กับพี่เขาอยู่แล้ว
อา
แต่ว่า ในวันที่เราท้อในวันที่เรา หัวใจแม่งสลายอ่ะ
อืม
มันก็ทำงานได้ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะพี่เจ
ก็ยิ่ง
นี่คือมันกำลังเล่าให้อิมฟังอยู่ว่า
อืม
มันเป็นใครมาจากไหนเงี้ย
อือฮึ ๆ
แล้วมันก็เหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีความสุขกับที่พี่เขาจะเป็นนะ
ครับ
แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นวัฏจักรของเขาอะ
อือฮึ
เออเขาไม่ได้เข้าใจว่าเออเขาต้องอโหสิกรรมต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจหรอก
อือฮึ
อืม
ดวงวิญญาณจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ดวงวิญญาณจะเหมือนถูกแบล็งไอ้เรื่องแบบนี้มา
อะฮะ
เหมือนถ้ายิ่งดวงวิญญาณนั้นเป็นวิญญาณอันที่อาฆาตแค้นก็จะเป็น
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีเงินเลยอะ มันหมดเลยอะ
อือฮึ
โอ้แล้วมันก็ยากแล้วอะพี่เจ
ตอนที่บอกมีปัญหาเรื่องงาน
ครับ
เหงื่อแตก
กี่ปีมาแล้วครับ?
ก็ถ้ารวม ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ เกือบเจ็ดแปดปีได้นะครับ
เกือบ เจ็ดแปดปี
โดนสองครั้ง
อะฮะ
ครั้งแรกที่อยู่กับเอ่อตอนนั้นอยู่ฝั่งธนนะครับก็ใช้เวลาประมาณสี่ปี
อะฮะ ครับ
ตอนนั้นผมเพิ่งได้ตำแหน่งใหม่
อือฮึ
ก็แบบเหมือนมีคนอิจฉา
อืม
ก็แทงหลังนู่นนี่นั่นลูกน้องโดนเละเทะเลย
ครับ
ครับจนมาวันหนึ่งก็อ่ะโอเคเราไม่รู้ทำไงแม่ก็ป่วยแล้ว
อืม
ย้ายกลับบ้านดีกว่าใกล้ๆที่ทำงานใกล้ๆบ้าน
อือฮึ
ก็กลับมาอยู่ก็มาอยู่ในที่ที่โอเคละเจอ
อืม
สิ่งดีๆพัฒนาได้แป๊บหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ drop อีกแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราไม่อยากทำงานอยากเปลี่ยนงานใหม่ อยากไม่อยากทำงานนะครับ
อือฮึ
จริงๆถ้าเป็นไปได้คืออยากนอนอยู่เฉยๆเลย มันเป็นความรู้สึกบีบเราอย่างนั้นนะ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่เนี่ยคนโทรมาอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่อยากรับบางทีก็นอนเฉยๆไม่ไม่อะไร
มันเหมือนคนป่วยอะ ที่แบบอยากอยู่แต่ในห้องไม่อยากลุกไปไหนไม่อยาก
อืม
ครับ
ทำอะไรไม่อยากรับรู้อะไรแล้วก็กูอยากอยู่แบบเนี้ย
พอมาเสร็จ เสร็จปุ๊บ ก็ทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้เปล่า เพราะเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเพราะ
คือส่วนหนึ่งตัวเขา
อะฮะ
เขาเป็นแค่แรงผลักดัน
อา
เออแต่ถ้าสมมติเป็นอย่างสมมติมันมาทำพี่เจอ่ะพี่เจก็แบบอาจจะโดนพี่นุ้ยใส่ไปสามประโยคฮึบก็ออกมาทำงานอีกรอบ
แล้วเจ้ากรรมนายเวรก็กระเด็นออกไป
อ่ะเข้าใจไหม
มึงเจอเมียกูไปแล้วเมียกูด่า
<laughs> แบบเฮ้ย โอ้โหต้องรอก่อนต้องรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ ๆ
เออแต่ที่บ้านนี่ไม่เป็นอ่ะพี่เขาใหญ่สุดอ่ะ
อืม ๆแล้วอันเนี้ยมีผลกับอะไรบ้าง
อืม มีผลกับเขาโดยตรงเลย
มีผลกับสุขภาพ มีผลกับชีวิต
เออไม่ไม่ มีผลกับชีวิตมันจะทำให้เขาหนึ่งไม่มีความอยากที่จะทำงานสอง
สิ อา
ไม่มีความกระตือรือร้นในการมีชีวิตอยู่
อา
สามจะมุ่งไปทำในสิ่งที่ผิด
อืม
ไปทำอะไรที่มันได้มาง่ายๆแต่มันผิดอ่ะ
อืม
อืม
จัดการได้ไหม?
หืม
ไม่ได้
อืม
ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย
เออทำได้แค่แบบว่าวิธีแก้บางอย่างให้ให้เขาห่างออกไปเงี้ยได้
อืม อืม อือ